พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง โอมมหาเสน่ห์นี้ ผู้ชายใครเห็นกูต้องรักกู ต้องหลงกู คิดถึงกูแต่เพียงผู้เดียว โอ้มหาเสน่ห์นี้โอ้มหาเสน่ห์นี้รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูต้องคิดถึงกูแต่เพียงผู้เดียว
ว้าวสิครับพี่คนสวย
จะให้เบาได้ยังไงล่ะจ๊ะ
โอ้ย ไม่ไหวแล้วพี่ โอ้ย อ่า
โอ้ยถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดละ เดี๋ยวไว้เราค่อยมาต่อกันใหม่นะจ๊ะ
แล้ว พี่คนสวยจะกลับมาหาผมอีกใช่ไหมครับ
มาสิจ๊ะ แต่ว่าน้องหลงอ่ะต้องห้ามดื้อ ห้ามไปเที่ยวแล้วก็ห้ามแอบคุยกับผู้หญิงด้วยนะ เข้าใจไหม น้องหลงอ่ะต้องมีแค่พี่คนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะเบบีสุดที่รัก
ครับ รีบไปรีบมานะครับ
จ้า พี่ไปก่อนละนะ
บ๊ายบายครับ พี่เจี๊ยบคนสวย
แกพรุ่งนี้เนี่ยวันหวยออกแกจะเอาเลขอะไรบอกฉันมา
ฉันเอา สี่ห้าสาม
โอเคสี่ห้าสามฉันเอาสองสิบแปดละกัน เฮ้ย ไอ้แกแกนี่มันตัวอะไรเนี่ย แกรู้สิแกหันมามองสิทุกคนมองนี้เร็ว
เป็นอะไรของแกเนี่ย ไหน โอ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย แก หรือจะว่าเป็นตัวเงินตัวทองวะ
อี ขยะแขยงมากเลยอะตัวเงินตัวทองเอ้ย
เออเออขอโทษนะคือว่าหวยงวดนี้เนี่ยออกอะไรเหรอขอหวยหน่อยได้ปะ
เฮ้ยคุณคุณเป็นไรไหมครับ
โอมรักกูหลงกู
โอ้ สวยจัง คุณเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่แหละ แม่ของลูก นางฟ้าชัดๆลุกขึ้นก่อนครับ
ไอ้เป้านี่มันจะบ้าเหรอมึงรู้ไหมมึงพูดอะไรออกมากูอยู่นี่ไอ้เตี้ยเนี่ยมันสวยตรงไหนหน้าตายกับสัตว์ประหลาดนี่แกพูดออกมาได้ไงเนี่ยฮะ
เงียบไปแล้วจู
ไม่ไหวแล้วค่ะจะเป็นลม
โอ้ย เป็นไรไหมครับ
พี่ทามนี่พี่ไปไปยุ่งอะไรกับอีเตี้ยเนี่ยเฮ้ยข้างหน้าขยะแยงออกมาแล้ว
จะเป็นลมอะค่ะ
ครับ
ไปครับไปครับ
ไปครับ
โยผัวแกไปนู่นแล้วอ่ะ ผัวแกก็ไปเหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยเราทำไงดีอะ
ฉันรู้ละ ฉันว่าไอ้เตี้ยนั่นน่ะ มันจะไปทำน้าหน้าทองมาแน่ๆเลย ฉันได้ข่าวมาว่าคนที่ทำน้าหน้าทองมาเนี่ยมันจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม แล้วก็รักมันหลงมันมันผัวเราสองคนนี่แหละ
ฉันไม่ยอมนะฉันไม่ยอมให้ผัวของเราเนี่ยไปอยู่กับอีเตี้ยนั่นเลยค่ะทำไงอะ
ไอ้เตี้ยนั่นน่ะมันเสร็จกูแน่ ทีนี้นะมันจะได้รู้ไง ผู้ชายทั้งหมู่บ้านเนี่ยจะได้หนีมัน <laughs> มันเสร็จกูแน่
เป็นไงบ้างครับคนสวย ดีขึ้นยังครับ
ดีขึ้นมากแล้วจ้ะสุดหล่อ ขอบคุณสุดหล่อทั้งสองคนมากเลยนะจ๊ะที่ช่วยฉันไว้อะแถมยังใจดีเอาอกเอาใจนวดให้ฉันอีกด้วยอะ น่ารักจังเลยสุดหล่อเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกครับน้องฟ้าของผมผมเต็มใจช่วยอยู่แล้วครับ แล้วมีแฟนหรือยังอะครับผมโสดนะครับเป็นแฟนกับผมไหมอะ
เฮ้ยไอ้ไทม์ มึงพูดแบบนี้ได้ไงวะ นางฟ้าของกูกูเป็นคนเจอก่อนต้องเป็นของกูดิเป็นแฟนกับผมนะครับ นะครับ
ของมึงคนเดียวที่ไหนวะ ของกูเว้ย
ของกูเว้ย
ของกู
ของกู
กูบอกของกูไง
นะโมพุทธยะพุทธนะโมพุทธยะมึงคาถามึงจงเสื่อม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  ออกไปออก
อะไรวะ
สุดหล่อ ช่วยฉันด้วยสุดหล่อ
เฮ้ย เฮีย เมียจ๋า นี่มันตัวเฮียอะไรเนี่ยทำไมผัวถึงมาอยู่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอะ
เป็นไงล่ะไอ้เตี้ย มึงไปทำหน้าหน้าทองมหาเสน่ห์มา เจอน้ำมนต์ของกูเข้าไปคาถามึงเสื่อมแล้วเว้ย ผัวจ๋าเมียจ๋ามาช่วยแล้วนะผัวจ๋าเป็นอะไรหรือเปล่า
สุดหล่อ สุดหล่อช่วยฉันด้วย
เฮ้ย
พี่ทาม
ตัวอะไรวะเนี่ย โหยเตี้ย นี่มึงเล่นคาถาใส่พวกกูเหรอ หืมเตะกลิ้งลูกขนุนเลย
พี่ทามเป็นยังไงบ้างอะขวัญเอ้ยขวัญมานะฉันก็นึกว่าพี่เนี่ยจะหลงไปอยู่กับอีเตี้ยนี่ซะแล้วอะป่านเรารีบกลับบ้านกันเถอะค่ะ
อย่าให้กูเจอมึงอีกนะมึง
ผัวจ๋าเราก็รีบกลับกันเถอะ เดี๋ยวคาถาของไอ้เตี้ยเนี่ยถ้ามันยังไม่เสื่อมเดี๋ยวมันจะมาเล่นงานผัวจ๋าอีกไปจ้ะ
ใช่ใช่ใช่ไปไปไปเรารีบไปกันเถอะไปเร็ว
สุดหล่อกลับมาก่อนสิสุดหล่อ ในอาจารย์บอกว่าคาถาจะไม่มีวันเสื่อมไง ไม่จริงไม่จริง